บอกสูตรพริกแกงคั่วใต้ใช้ทำแกงได้หลากหลายเมนู ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่สำหรับสูตรวันนี้พี่บ่าวบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าได้สูตรจากร้านดังที่นครของใจดีบอกสูตรให้อย่างละเอียดส่งมาให้แบบนี้เลย สูตรอยู่ด้านหลัง พร้อมกับวัตถุดิบที่ใช้ตำเครื่องแกง มีตัวอย่างของเครื่องแกงแล้วก็กะปิอย่างดีเป็นร้านที่ใจดีมากนะพี่น้องให้สูตรแบบนี้ไม่ใช่ที่ไหนเขาจะให้กันง่ายๆนี่สูตรที่เขาให้มาสำหรับการแกงเนื้อสัตว์หนึ่งกิโลกรัมและนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่ใช้ทำเป็นพริกแกงคั่วพี่บ่าวก็จัดส่วนผสมตามสูตรที่ร้านให้มาพริกแห้งอุ้มผางยี่สิบกรัมพริกขี้หนูสดสามสิบกรัมตะไคร้ห้าสิบกรัมกระเทียมสามสิบกรัมหอมแดงยี่สิบกรัมข่าแก่สิบกรัมขมิ้นสิบกรัมพริกไทยสองช้อนชาเกลือหนึ่งช้อนชาครึ่งกะปิห้าสิบกรัมใบมะกรูดสี่ใบพี่บ่าวก็ขอขอบคุณร้านเครื่องแกงกะฮะตลาดคูขวางจังหวัดนครที่มอบสูตรลับของทางร้านมาที่พี่บ่าวเพื่อส่งต่อไปถึงพี่น้องการตำพริกแกงสิ่งที่ต้องใส่ไปก่อนสามอย่างเกลือ ช่วยให้มันหนืดและก็ตำอย่างอื่นง่ายพริกไทยดำ พริกแห้ง ทีนี้ก็ตำสามอย่างนี้ละเอียดก่อน การตำพริกแกงก็ต้องใช้เวลา ห้านาทีผ่านไป บอกเลยว่าเหงื่อแตกส่วนผสมที่จะใส่ต่อมาข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด หรือใครจะใส่เป็นผิวมะกรูดก็ได้ นี่ก็ตำ ผ่านไปอีกสิบนาทีได้ขนาดนี้ส่วนผสมต่อมาขมิ้น พริกขี้หนูสวน ต่อมาก็ใส่กระเทียม หอมแดง สองอย่างนี้เวลาตำแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาดังนั้นก็จะใส่ตอนท้าย เอาละ ผ่านไปยี่สิบกว่านาทีพี่น้อง นี่ยามาถึงตอนนี้พี่บ่าวแนะนำเลยว่าใครไม่อยากตำเองพี่น้องดูได้ที่เพจเครื่องแกงกะฮะเครื่องแกงใต้นครศรีแล้วที่ร้านก็มีเครื่องแกงครบทุกชนิดรวมถึงกะปิด้วยสะดวกรวดเร็วไม่เมื่อยมือส่วนช่องทางออนไลน์อื่นๆเดี๋ยวพี่บ่าวใส่ไว้ในคอมเมนต์หน้าตานะพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้ไม่ถึงกับละเอียดมากนะในส่วนกะปิถ้าหากว่าเราแกงเลยก็สามารถตำรวมไปได้เดี๋ยวพี่บ่าวจะเอาพริกแกงนี้มาทำเป็นคั่วกลิ้งใส่น้ำมันหมูลงไปสักสองช้อน เนื่องจากว่าหมูที่พี่บ่าวใช้เนี่ยไม่ค่อยติดมันเอาพริกแกงที่ตำไว้ ใส่ลงไปตามด้วยกะปิ ตรงนี้ก็ใช้ไฟอ่อนนะพี่น้อง ทีนี้พี่บ่าวต้องการผัดเครื่องแกงให้มันหอมก่อนพอผัดเครื่องแกงหอมแบบนี้ก็หมูใส่ลงไปเลย ปริมาณหมูหนึ่งกิโล ความเผ็ดระดับกลางๆ ตอนนี้ก็ผัดมาหมูสุกดีแล้วก็เริ่มร่วนแบบนี้ ลองชิมดูก่อน ทีนี้ก็จะทำการปรุงรสน้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนเต็มๆ พี่บ่าวก็จะตัดเผ็ดด้วยน้ำตาลทราย ใส่ไปสองช้อนชา ความนัวตามต้องการพี่บ่าวใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ใส่ข่าลงไป ถ้าหากว่าใครจะใส่ตะไคร้ก็ได้นะ แต่พี่บ่าวไม่ค่อยชอบเพราะว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันดังชิบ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 แล้วก็ มันเขียวควัน พริกชี้ฟ้า พริกไทยอ่อน กระทะด้านล่างไหม้นิดหน่อย ก็จะได้ความหอมมาก ใบมะกรูดโรย ตามด้วยลูกโดดใครชอบเผ็ด ปิดไฟได้เลยแล้วก็ผัด ยอด อื้อหือดู ความร่วน ใบมะกรูดฝอยโรยข้างบนอีกนิดหน่อยดูน่ากินขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยคั่วกลิ้งสูตรพริกแกงกะฮะความเผ็ดระดับปานกลางถ้าใครชอบเผ็ดมากใส่เครื่องแกงไปหมดเลย ดูความน่ากิน อือหือดู จัดประมาณนี้พี่น้อง ไอ้ยอ เรียกว่าถึงเครื่องได้ความอร่อยแบบคั่วกลิ้งของภาคใต้เลยพี่น้องก็ลองทำดูวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง